ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับคลิป unbox อีกแล้ว แต่วันนี้ไม่ได้มา unbox ของใหม่อะไรนะ เพิ่งลงไปรับกล่องพัสดุนะคะ จากพี่ไรเดอร์ Messenger นะคะ นี่ค่ะได้สั่งเป็น iPad มือสองอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ได้รุ่นอะไรมาเนาะ เห็นกล่องปากกาก็น่าจะรู้นะว่าเป็นรุ่นที่ใช้กับ Apple Pencil Gen 1 แน่นอน แล้วก็เคสมาให้นะคะ นี่ค่ะ iPad Air นะคะ เฉลยเลยแล้วกัน ซื้อ iPad Air มือสองรุ่นที่ 3 มาดูจากกล่องแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคค่ะ ก็เยินนิดนึงเนาะ ข้างในก็จะมีตัว iPad มีหัวชาร์จมาให้นะคะ แต่เขาไม่มีสายนะ แต่เรามีสายที่เป็น Lightning เหลืออยู่เนาะที่เราไว้ชาร์จกับพวก AirPods ขอวาง iPad ก่อนนะ เรามาดูคู่มือกันนะคะ คือเครื่องนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2019 ป่ะถ้าจำไม่ผิด คู่มือก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีลูก Apple ด้วย เขาน่าจะเอาไปใช้แล้วเนาะ ไม่เป็นไรเรามีลูก Apple อยู่ห้องเยอะมากนะ ชอบตรงที่มันมีปากกามาให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูปากกาพร้อมกันเลย ถ้าใครเคยใช้ปากการุ่นที่1อ่ะ มันก็เขียนดีนะ ปากกาก็อ๋อนี่ มีหัวกับมีสายแปลงมาให้ มีตัวแปลงมาให้อยู่นะ แล้วก็มีหัวสำรองมาให้ด้วย ไม่รู้ว่าใช้ยัง น่าจะยังไม่ใช้นะ ปากกาก็แบบอุปกรณ์ครบกล่องเลย ได้ทั้งสองอย่างนี้มาในราคา 7,000 บาทถ้วนนะคะ iPad Air รุ่นที่ 3 64 กิก Wi-Fi เนาะ แล้วก็แถม Apple Pencil นะคะ ถามว่า 64 กิกใช้พอไหมพอนะคะใน iPad เนาะ เพราะว่าส่วนมากก็จะเอามานอนไว้ในห้องอะ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอก แล้วใครเคยใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 1 ก็จะรู้ว่า Feeling มันก็ดีเหมือนกันนะ เคสก็แบบทั่วไปสภาพแบบใช้งานนะคะ ทีนี้มาดู iPad ก่อนเนาะ iPad ติดฟิล์มแล้ว แต่ว่าฟิล์มแตกนะ มีรอยทั่วไปเล็กน้อย รอยน้อยมาก ขอแกะฟิล์มดูก่อนนะคะ เอาอะไรแกะดีอะ คือเล็บก็เพิ่งทำมา อุ้ยเล็บเจลลอกเลยอะขอแกะฟิล์มดูก่อนนะคะ เพราะว่าที่มาถึงคือฟิล์มแตกเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าจอจะแตกไหม เป็นอะไรที่หวาดเสียวมาก โชคดีนะคะ ที่จอข้างในยังไม่แตก เรายังมีบุญบารมีอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 10.5 นิ้วนะคะ iPad Air รุ่นที่ 3 เนาะ จอจะใหญ่กว่า iPad Gen 9 นะคะ เดี๋ยวลองไป test เสียง test อะไรก่อนนะ ภายนอกเครื่องไม่งอไม่อะไรมั้ง ไป set up มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าการชาร์จปากกาของน้องก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ก็ทุกอย่างใช้งานปกติโอเคค่ะ จะบอกว่าในปี 2023 หรือว่าปี 2024 นี้แล้ว iPad Air 3 ยังน่าใช้ไหม ยังน่าใช้มาก แต่ว่าการที่จะหาน้องในสภาพดีๆ แบบนี้คือ หายากมากต้องเสาะหาใน Marketplace ซึ่งมีขายแค่ 2-3 เจ้าอะแล้วแต่เจ้าแบบไกลบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ ก็ตอนนี้คือชาร์จปากกาอยู่เนาะปากกาก็ใช้ได้ปกตินะคะ เป็นปากการุ่นที่ 1 นะคะ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะ สามารถที่จะแบบว่ารับแรงกดของเราได้เหมือนกันนะคะ หน้าจอที่ได้มาก็จะเป็นขนาด 10.5 นิ้วนะคะ ซึ่งใหญ่กว่า iPad Gen 9 เนาะเราอะอยากให้ iPad Gen 9 มาในเวอร์ชันนี้มากๆ เพราะว่าเป็นขนาดที่แบบเรารู้สึกว่าพอดีมากนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามาทำในรูปแบบของ iPad Gen 10 แต่ได้หน้าจอที่แบบแยกชั้นมานะคะ ชั้นกระจกต่างหาก ชั้นทัชต่างหากอะไรเงี้ย เวลาเขียนแล้วมันจะรู้สึกห่างจากหน้าจอนะคะ เราว่าให้จอที่มีคุณภาพแบบ iPad Air มาดีกว่านะคะ แล้วก็ดีไซน์ที่คลาสสิกแบบนี้ออกมาขาย เราก็ว่าเป็นอะไรที่เพียงพอค่ะ ซึ่งจะมี Apple Pencil อีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ Type C ปะในการที่จะชาร์จแบตแล้วก็เชื่อมต่อนะ อันนั้นก็สามารถที่จะใช้กับรุ่นนี้ได้เหมือนกันนะคะ เคสฟิล์มก็ยังหาได้ง่ายนะคะ เป็นรูปแบบคลาสสิกที่แบบว่าคนยังใช้เยอะมากๆนะคะ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ได้หน้าจอที่แบบใหญ่มาก แล้วก็ความจุเริ่มต้นก็ 64 กิกค่อนข้างที่จะเพียงพอนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นโหลดนู่นโหลดนี่มาก่อนนะคะ กล้องก็โอเคเลยนะ ถามว่าใครเหมาะกับการที่จะใช้ iPad Air 3 ในปี 2023 ถึง 2024 นี้ นั่นก็คือทุกเพศทุกวัยหรือแบบคนว่างๆ ไม่ได้จะใช้งานจริงๆจังๆนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็ยังใช้งานได้ดีเนาะเพราะได้หน้าจอที่แบบว่าชั้นทัชกับกระจกอยู่ชั้นเดียวกันเลยค่ะ เวลาเขียนมันจะรู้สึกแบบเนียนตากว่าพวก iPad Gen นะคะ ซึ่งมีข้อแม้ว่าสภาพดีๆ หายากมากนะคะ เพราะว่าตำหนิของ iPad รุ่นนี้เนาะกับ iPad Pro รุ่น 10.5 ก็คือจอชอบไบเป็นสีขาว ซึ่งเครื่องนี้ก็มีนะคะ สามารถที่จะแก้ปัญหาโดยการใช้โหมดมืดได้นะคะ ก็จะเป็นพวกจอไบจอ burn ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็หาสภาพดีๆ ครบกล่องยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่แบบไม่แนะนำเพราะว่ามันหาของดีๆ ยากใช่ไหมมันก็เป็นอะไรที่ไม่แนะนำให้คนทั่วไปซื้อแล้ว แต่ถ้าถามว่าหาเครื่องดีๆได้มันยังคุ้มค่าไหม คุ้มค่ามาก เพราะว่าได้หน้าจอมาถึง 10.5 นิ้ว ได้หน้าจอมาแบบสวยมากนะคะ มีสแกนลายนิ้วมือที่สามารถทำได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายนะคะ ยังรองรับ iPad OS เวอร์ชันปัจจุบันอยู่เนาะ สามารถที่จะใช้งานแอปต่างๆนะคะ ได้เหมือนโทรศัพท์มือถือของเราเลย ซึ่งต่างจาก MacBook ในรุ่นเก่าๆเนาะที่เป็น Intel อะไรเงี้ย หลายๆแอปที่เราใช้ในโทรศัพท์ไม่สามารถโหลดได้เหมือน iPad รุ่นเก่าๆนะ เพราะฉะนั้นความคุ้มค่ามันก็อยู่ตรงนี้นะคะ ดูหนังฟังเพลงก็จอใหญ่เต็มตาค่ะ ซื้อมาไว้ดูหนังฟังเพลงขำๆทิ้งไว้ห้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยได้ใช้งานเยอะเหมือนเราเนาะใช้แบบทำคอนเทนต์บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ จดโน้ตบ้างนานๆที ซึ่งเราก็มี Galaxy Note อยู่แล้ว ตัวนี้ก็จดโน้ตได้นะคะ มี iPad Pro อยู่แล้ว มีหลาย ๆ อย่างอยู่แล้วก็ซื้อมาใช้เล่นได้นะคะ ลองเล่นดูก็สนุกดีค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นการแกะกล่องพรีวิวนะคะ สินค้ามือสองจากทางค่าย Apple นะคะ สิ่งที่แบบว่าไม่คิดว่าจะซื้อมาเนาะ ตัวนี้คือเล็งมานานแล้วอยากลองใช้ ซึ่งคิดแล้วแหละว่ามันไม่ได้ต่างกันกับ iPad Gen หรอก แต่ก็เถอะนาลองหน่อยนะคะ สักครั้งก็ยังดีก็จะได้รู้ว่ามันน่าใช้มากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำรีวิวอีกคลิปหนึ่งเนาะให้ทุกคนรู้ว่าหลังจากเราใช้งานแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็ตัวนี้เป็นพอร์ต Lightning อยู่นะ การชาร์จปากกาก็อยู่ในลักษณะนี้นะคะ กล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 7 ล้านนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชัดโอเคดีค่ะ สามารถที่จะถ่ายแบบแอ๊บๆได้นะคะ ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นเนาะ ไฟแฟลชไม่มีมาให้ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีลำโพงมาให้แค่ 2 ตัวนะคะ ไม่ใช่ลำโพง 4 ตัวเหมือน iPad Pro เนาะ แต่รุ่นนี้มีพอร์ตที่เป็นแจ็ค 3.5 มาให้นะคะ เผื่อใครที่แบบอยากฟังเพลง อยากต่อไมค์อยากทำงานเกี่ยวกับ production อะไรอย่างนี้ก็อาจจะใช้งานได้ดีกว่ารุ่นที่ไม่มีแจ็ค 3.5 นะคะ ขอบจอก็จะบางกว่าพวก iPad Gen อยู่นะ อันนี้ก็ดีค่ะ คลิปนี้ก็มา preview แกะกล่องให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เราลองมาตั้ง wallpaper ใหม่นะคะ แล้วก็ลองโหลดแอปมานะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นแอปแบบเกี่ยวกับรูปภาพและวิดีโอที่เราใช้นะคะ มาดูกันว่าความจุ 64 กิกจะหมดไปเท่าไหร่ อันนี้คือโหลดมาไว้คร่าวๆก่อนนะ ติ๊กติ๊กติ๊กมานะ ก็จะมี Good Note พวก YouTube พวก Line อะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความจุนะคะว่า 64 กิกเพียงพอไหมนะคะ 64 กิกเนาะ เหลือให้ใช้ 44.61 นะคะ ก็น่าจะเพียงพอนะ อันนี้ก็คือรอมันแบบว่าอัปโหลดรูปภาพนะคะ sync รูปภาพมาจากไอคง iCloud พวกโน้ตพวกอะไรต่างๆก่อนนะคะ แล้วก็มาดูความจำอีกทีนะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะคะ แบบยาวๆเลยส่วนตัวคือชอบมากนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ หน้าปัดยังจะเป็นสีขาวอยู่นะ ไม่เหมือนกับ Gen 9 ว่าไม่ว่าจะเป็นสีอะไรมันก็ข้างหน้าก็จะเป็นสีดำหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบปุ๊กปิ๊กมินิมอลน่ารักดีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอลองใช้งานก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ